กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กับสบายดี ปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องจ้า ยามแรงๆสลองกับครอบครัวพี่น้องมื้อนี้ไปในเมืองมาเนาะ
สวัสดีจ้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ด้วยปลาหมึกหนึ่งกิโล <laughs> แล้วก็กุ้งหนึ่งกิโลค่ะ
เนี่ย เนี่ย
อ่า
อาหาร อาหารทะเลจ้า
อาหารทะเลได้มื้อนี้พี่น้องจ้าอาหารเกิด ต้อนรับปีเก่า เออต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเนาะพี่น้อง อยู่ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านดีๆมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรง กันทุกคู่สุขคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็จะได้สลอง กุ้ง กับครอบครัวพี่น้อง
หนึ่งร้อยโล
อืม สั่งสัน
หมึกหนึ่งร้อยโลฝันเอา
สั่งสันนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องเนาะ เอาขึ้นในแขนเสือนะ คุณพี่ โอ้
หมึก
เอาอันนั้นมันออกเลย
หมึกร้อยโล
กินบนตระกูล
โลหนึ่งกิน
มาไว้ไว้ เว้ย ใบเงินใบหม่อน
สบายดีปะลุง
จะไปที่ป่าลงนี้
อืม สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ตัวเบลเลยป่าลง
<laughs>
ดูตัวได้ป่าลง
นั่งวันนี้
อืม
น่าจะพูดว่า สบายดีหลานๆมากกว่า สบายดีป่าลง ดูตัวป่าลงมาเลยเลย
<laughs>
บังไฟเลย
นี่แหละพี่น้องกินกันอัน กุ้งหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราสิไปขั่วก่อนสิไปหนึ่งเอาเนาะบ่เอานะ เอาแบบว่าง่ายๆนะปลาหมึกก็ลวกเอาเอาอันนั้นมันออกเด้อแล้วก็ซอย เดี๋ยวจะไปคั่วกุ้งก่อน
แม่ไปไป
ว้าวพี่น้องแล้วแล้วบัดนี้มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกัน
เออไปกับเพื่อนที่ผม เอาจะแดงเองก็แดง
เตรียมอาแบ่งแบ่งจาน
บวกเอามา
มาพี่น้องเริ่มจวดนำกันพี่น้องจ๋า จวดจ้า
สบายดีมันจะกินกุ้งเด้อ กับเนี่ยแหละ
สลอง
กับงานแหละ
ทิ้งข้าม
สบายดีป่ะลุง
เออ
ห้องปฏิก็ลุงรูดแน่
สบายดีป่ะลุง
ห้องแม่น้ำฟ้านี่มากินน้ำกันเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง เผาเอาบอกข้างหน้า
เอาก็ได้
ได้เนี่ยเออคือก็ได้
เอาหมี่มาเนี่ย
บอก
เอาเดี๋ยวเอาไปโหลดทางมีทางเก่า
อ้าวครัวมัน
กินกับข้าวนะคะ
มาพอแหละก็ได้
เดี๋ยวบางก็เอ้ยเดี๋ยวเสียนเสียนมาแล้ว โอเค น่าลืมเอานะใส่ขี้เหนียวมานะ
ถ้วยบ่มีบ่
ก็เอาถ้วยมา
เอาใส่นี่ก็ได้โอเคอ่ะ
ไม่ค่ะ
บ้าเอาใส่เนาะ
ในลูกกันนะลูกกัน
เอาอย่าให้เดี๋ยวบอกกินบ่อย่าให้บ่มาบ่
ใบมึงจะเอาไปต้มนะมั้ง
แกะให้หน่อย
น้องเก็บบ่เป็นบ่ อย่าให้ไปใส่จ้ะ
โอเคไปเงินดีจ้ะมาไปเงินดี
มา
แบ่งไว้แล้วเนี่ยจักหน่อยหนึ่งสี่ห้าโต ไม่ได้อย่างแบ่งไว้ละ ไม่ต้องแก้หรอกที่มันเปลือก กุ้งแพง
ตัวเลย
แสนสาม
แสนสามสิบ
แสนสามสิบพันนะจ๊ะ
มา
โอ้แสนแล้ว
ไปน้ำ อะไรเนี่ยให้
กระเป๋า
มันก็กระทานอาหารแล้ว
เวลา เวลาเดิมอยู่
อืม ครับ ซี่น้ำอ่อนเนาะแซ่บเนาะ
มาแบบ ไปแบบ
มีข้ามแซ่บบ่อยข้าม
ไป
ห้องปลาลุงอันห้อง ห้องปลาน้ำทิพย์ปลาลุงลูกกินน้ำ ห้องอะไร
แม่ฟ้า คุณแม่น้ำฟ้าด้วยนะคะ
เอา กินข้าวเด้อ
แม่น้ำฟ้าจากนิวแลนด์ จากฟินแลนด์
มีคำเพชรบอก
หัวมันก็ มันสูกิน มันบ่พักละ
นี่พี่พี่ยืดไป
อย่างว่า
แบ่งเอาหน้าซีดนะแบ่งได้ไหม
อืม
แกงเล็กนะ
อืม เดี๋ยวก็เองบ่
ไป กินละ
ต้องซื้อยาไว้แท้
กินน้
บอก เรายาไว้ทุก
ที่โชคดีนะบะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ยังจะอีกเสไล
พ่อเลยยา
ของไปเหี่ยวบ่
อย่างไปจำศีล
อืม
ไปจำ
สวดมนต์บะ
สวดมนต์ ไปไป พักผ่อน
โอ้ย เป้ มันเลือกมันที่มากเลย
แล้วก็
อืม
ปล่อยจะนอน ใครไปสวดสวดมนต์ครับที่ไหน สวดมนต์ที่
ก็คุณดอก ก็
ไปกินนอกไปไปสวด ไปที่สมุทรเป็น จำไม่ได้ แกเป็นวะ
ไปแก
ใช่
แม่คุณเลย
เราจะเป็น
นกทุ่มหนึ่งมาส่งแล้ว
อืมลืมเลย
อ่า
อืม
โทรศัพท์สีเลย ต้องแก้ ใครกิน ยัง
เจ็ดโมงกว่า
ก็ลองมาชื่ออีกทุ่มหนึ่ง
ใช่แต่ว่าดอมเป็นงงมือ
เนาะ
มันเป็นระสุง
ทุ่มสองหนึ่งกันหรอ
ยัง
อืม
ออกเบิดเนาะ
อืม
กูดอนมาใหาย
อืมแล้วก็
เอากูลองวะ
เปิดจะกิน มันคือ
ตุ้มตื้อโทรกี่อ้วนผม
ใช่ ไม่ใช่ อยากลืมพูด
ถือเลขพี่น้องเอ้ยหาบ่หลาย ถือสิบบาท
ไปลองที่เนาะ พวกแม่เราได้คือแม่เลยบอก
เอา รวยรวยเขาเนาะ
คุณแม่
ไอ้หนุ่มก็เพิ่มสีเขียวนั่นเด้อ
เออเออ
สีเขียวเพิ่มเขียว
นี่บอก
เออ
พวกเจ้าเอาแบบไร
หนึ่งศูนย์สอง
อ๋อ
เอาเขาดิ
เป็นสี่ศูนย์ถึงอ่ะ
เดี๋ยว
ว้า
นี่อยู่ทงใดเจ๊
ว
น้ำนี่เด้ ทงหน่อยบอก น้ำมึง ออกแล้วก็เก่าหนึ่งเนาะ
คักเลยลูก
เอา
ไปไปละเอาเมื่อที่นี่กินตัวมึงอยากเอาได้เลย อืม
เอาแม่มีนะเว้ยหรือเปล่า
ไม่ยัง เจ้าจะเพชรนะทุก
คือมันต้องพัก
เจ็ดสี่ศูนย์บ่ พวกเจ้านั้น
แม่
เบิร์ดน้ำบ่
อืม
แล้วก็หนึ่งศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สองบ่
อืม
สองศูนย์นำบ่
อ่า อันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งน้ำได้
เอาอีกที
เอาอีกแล้ว
อืม
ไม่แบ่งปลาหมึกก่อน เอามา ปลาหมึกอีกแบบ
คำหนึ่งประมือ
กูงานเธอหน่อย
มันเรียกนานนะ ใช่
ตาตุ้ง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 โอ้โห
เลขยัง
ว้าวว้าว
หกหก
โอ้โหยังมันบ่ายบ่
หกหก
มันบ่ายบ่
เออ
เออ
โอ้โหกับอย่างเงี้ยยังพกหาปะ
แล้วนะ อันก็ชาวบ้านนะเอาอยู่ ดีตัวนี้ตัวตามตัวนี้นะ
หกหกแล้วก็สองสาม
เออเออ
ได้หนึ่งสองศูนย์นะ มี มีแต่หนึ่งศูนย์สองและหนึ่งสองศูนย์บ่มี
ปวดฉี่ตรง
หนึ่งสองศูนย์ก็ไปเก็บมา
ฉี่ตรงไป สลายหมู
หนึ่งศูนย์สอง
หนาจะนอนนั่งหลัง
โจทย์ศูนย์สาม และตัวหูละเก้าบาทนี่ก็เอามันบอก โอเค ของเขานี่ตัวว่าคนละบินน่ะนะ โอเค สามคูณสิบ อืมอืม โอเคโอเค ได้
หกห้าหกหก
แล้วก็ดูแบบกล่อง
เออ
โอ้
สองสองกับสองสาม
สองสองแล้วก็สองสาม
อืม
อืม
พูดอะไร
ชิปส์
ที่พูดสอง
เออ
โอเค
ขอให้ปังๆเนาะพี่น้อง
เอาไปกินเนี่ยเข่า
เขาอุ่นยัง
มันยืนจะที่เข่า
หนึ่งสามโตนะ
เออเอาหวานเลยไหม
ศูนย์ ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
เอ้าเดี๋ยว
โอ้
กินแล้วมาพอไข่หมกว่ะ
แม่นติ
พ่อไข่หมกพี่น้องอยู่ในปลาหมึก
ตาปลาหมึก
อุ้ยงามมาลีได้
เออ
ข้าวนี้เลยเห็น
โมเมนตาได้นี่หมก
โมเมนโมเมนโมเมนตา
เด้พี่น้อง
บอ มันอยู่ในแคมตามันนะถ้าออกจากเหมือนตามัน
หมึกแท้ปะจ๊ะ
จากสองสามแสน
กัดเบิ่งดู กัดเบิ่งดู
แตกปอกรถ
บ่แตกเลย
เอาแจ๊กเอาแจ๊ก
อ่า
แข็งค่ะ
เก็บไว้ตรงไหน
ปลา
เอาไปไว้
โอ้ยครบบ่เข่าเลย
มันอยู่ใน
เดี๋ยวราคาได้บ้างนะให้บ้างนะ
มันอยู่ในปลาหมึกนะ
อืมราคาสิเท่าไดอันพี่น้อง
กินแล้วพอปลาหมึกเออไข่หมกเนาะ
หมก ไข่หมกก็ อันนั้นนี่ก็พ่อให้กินอยู่เนาะ
ข้าวนี้เลยเห็นแล้วบอกใจ
เอาสวยมาต่อ
บ่แม่นตามันบ่ตามันคือสิแข็งมันบ่
บ่ ตามันบ่แข็ง
ตัวกลางมันแข็งดิ
ตามันทะเล
ครบกับบ่เข้า
ตามัน
เนาะ
บ้าเราสื่อมาเบิ่ง
เบิ่งแม่เฮาเบิ่งเด้อเฮาเบิ่งเด้อ
มันอยู่ในปลาหมึกนี่อะไรอันนี้ถ้าเบิ่งมันนะ
ไม่เฮาเบิ่งเด้อ
โมเมนต์แล้วไข่หมู
มันคือใครใช่ไหมอ่ะ
ไข่หมูอยู่ในปลาหมึก
ว่าซะ
บ่แม่นไข่หมกอะไรเลยสู
เออ
เบิ่งดูเบิ่ง
มันแข็ง
มันคือดอก
เอาพี่น้องพี่นะจ้าลาแล้วพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้า
มันหลอก
นี่คือหลอก
อยู่ดีมีแฮงพี่น้องพอๆกันปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เรื่องไปสั่นสั่น
ลาแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันบ่แม่น